ก็กล่าวสวัสดีพี่น้องชาวระบอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วนี้กลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC ครับผมซึ่งของนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นคือหมวกโดมินัสเมกาโลเนียฮูดนะครับผมหรือว่าหมวกโดมินัสหัวกะโหลกอันนี้นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 1,999 ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ 156 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Spin for UGC ครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เมื่อเข้ามาในเกมนะผมบอกเลยว่าตอนนี้นะผมเซิร์ฟแทบระเบิดนะเพื่อนคนเข้ามาเยอะมากๆเลยเพื่อนๆดูคนนะผมของชิ้นนี้นะครับมันแจกด้วยกันทั้งหมด 1,999 ชิ้นใช่ไหมของมันมาตอนตี 3นะเพื่อนตอนนี้มันตี 3:30นะครับแล้วผมบอกเลยคน on ในเซิร์ฟนี่อย่างเยอะเลยนะผมแต่คนที่ได้ไปเนี่ยได้ไปเพียงแค่156 คนเท่านั้นเองนะเพื่อนส่วน quest ของเขานะครับให้เพื่อนกดทางด้านซ้ายมือนะครับผมที่เขาจะเขียนว่า spin นะครับผมตรงนี้ นะครับ quest ของเขานะครับเขาบอกว่าให้เราหมุนให้ได้ UGC นะครับก็คือสัญลักษณ์สีเขียวรูปมงกุฎอันนี้นั่นเองนะครับผมถึงจะได้ของชิ้นนี้ไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็อันนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเกี่ยวหรือเปล่านะครับเพราะเขาเขียนไว้ว่าต้องให้แน่ใจว่าคุณเนี่ยจอยกลุ่มของเรานะครับผมเพื่อเปอร์เซ็นต์ drop ที่มากขึ้นนะครับเห็นไหมครับทางด้านขวามือด้านล่างนี้นะเขาบอกไว้อย่างนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้จอยกลุ่มก็อย่าลืมไปจอยกลุ่มกันด้วยนะครับผมเพราะผมไม่แน่ใจว่าเปอร์เซ็นต์มันช่วยหรือเปล่านะหรือว่ามันอยู่ที่ดวงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนส่วน spin นะครับ spin อันนี้นะเพื่อนเขาจะ reset ให้เราเนี่ยทุก1นาทีนะครับเราจะได้1 spin นะครับผมแล้วก็ใครที่มีพรีเมียมเนี่ยเขาจะ reset ให้ทุกๆ30 วินาทีนะผมบอกเลยว่าใครมีพรีเมียมมันก็ถือว่าแจ่มเลยนะเพราะเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เนี่ยมันก็มากขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่แบบได้ spin เยอะมันยังไม่ทันใจอันนี้เขาก็มี lucky ให้เพื่อนด้วยนะผมนี่นะครับ lucky ตรงนี้นะ คูณ3 triple luck ก็599 Robux นะครับผมบอกเลยว่าราคามันก็ได้เรื่องเยอะผมแต่ผมว่าได้ของชิ้นนี้ไปผมว่ามันคุ้มนะเพื่อนดูดิเพราะมันสวยมากๆเลยนะโดมินัสหัวกะโหลกอันนี้ ของมันต้องมีจริงๆอ่ะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะหมุนได้หรือเปล่านะเดี๋ยวนี้ผมน่าจะ on ตัวไว้ทั้งคืนนะผมแล้วเดี๋ยวตอนเช้าผมค่อยมาหมุนทีเดียวนะถ้าไม่ได้ก็น่าจะไม่เอานะผมอ่ะเดี๋ยวผมมาหมุนให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะผมว่าเราจะได้หรือเปล่านะอันนี้ผมจอยแค่กลุ่มเขานะเพื่อนดวงเราก็มีแค่จอยกลุ่มเขาเท่านั้นแหละครับแล้วก็ spin นะครับเราสามารถดูได้นะครับเพื่อนทางด้านขวามือนะผมกด tab ขึ้นมานะครับเขาจะเขียนบอกนะผมว่าตอนนี้เรามี spin เท่าไหร่นะอย่างตอนนี้ผมมีอยู่3 spin นะเดี๋ยวผมจะหมุนให้เพื่อนดูเลยแล้วกันว่า3 spin กับคนอย่างเราเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงก็ไม่ได้หรอกครับ แน่นอน 1,000,000%ถ้าได้ตอนนี้เดี๋ยวผมไปวิ่งกรีดนอกบ้านเลยตอนตี 3เนี่ยมา เป็นไปไม่ได้หรอกครับผมคนอื่นเขาไม่ยืนครึ่งชั่วโมงเขายังไม่ได้กันเลยนะเพื่อน ใครที่อยากได้หรือว่าตื่นมาเห็นคลิปนี้ตอนคืนก็ on ไว้ก็ได้ครับตอนเช้าค่อยมาหมุนเอาก็ได้นะครับผมหมุนไปครับเพื่อน spin สุดท้ายนะ เฮ้ย มันหลอกให้ดีใจ ไอ้เวน ขออีก spin แล้วกันนะเพื่อน แม่งหลอกให้ดีใจนะผมเลยไปนิดเดียวเสียดายจริงๆเลยเมื่อกี้นะ ถ้ามันจอดนะบอกเลยนะ ได้วิ่งออกไปกรีดนอกบ้านจริงนะครับผม มาครับวิสุดท้าย ไป เลขที่ออกคือ โอ้โห สีม่วง เรียบร้อยครับ สีม่วงคือ nothing นะเพื่อนก็ตามนั้นนะผมตามชะตากรรม <laughs> คนจะได้มันก็ได้นะผมเอาละครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้โดมินัสอันนี้เนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาหมุนกันนะครับผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า ของมันต้องมีนะเพื่อนชิ้นเนี้ยของมันต้องมี